สวัสดีค่ะ สวัสดีชีวิตบ้านๆ ของควายน้อย ดูดิ หญ้าก็ไม่มี ยังมาเล็มหญ้าอยู่ อันนี้ควายของพี่สาว ไม่มีหญ้าเลย แล้วกินอะไรกันอะ เอา สวัสดีจ้า อุ้ย หมาเห่าต่างหาก หนีดีกว่า เออ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจ ควายยังเด็กอยู่เลย อุ้ย กินหญ้ากัน ตามมา ตามมา มาตามมาเร็ว ดูสิ ปล่อยน้ำแห้งแล้งจนควายไม่มีหญ้าจะกิน อู้ ควายแม่ลูกอ่อน อุ้ย ควายน่ารักจัง ควายมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ กินหญ้า หญ้าเขียวๆ ก็ไม่มี มีแต่หญ้าแห้ง มาเลี้ยงเจ้าสามตัวดีกว่า มาเลย เนี่ย ตั้งสามตัวนี่น่ารักดี อุ้ย